สำนักงานพาณิชย์จังหวัดยะลานะคะก็ได้มีการจัดสินค้าราคาประหยัดให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่ค่ะโดยเฉพาะบรรยากาศที่ตลาดเก่านะคะที่หน้ามัสยิดกลางจังหวัดยะลาก็มีการให้บริการเปิดสินค้าราคาประหยัดจำหน่ายให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบซึ่งราคาสินค้าในท้องถิ่นนะคะจากราคาลดราคาลงค่ะจากสามสิบ เหลือ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่าราคาสินค้าแต่ละราคานั้นในตลาดจะมีราคาสูงกว่ากับราคาธงฟ้าราคาประหยัดที่จัดให้กับพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะส่วนครั้งหน้านะคะทางสำนักงานพาณิชย์จะจัดขึ้นที่ไหนนะคะก็จะต้องติดตามผ่านทางเพจของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดยะลาค่ะเพราะว่าจะมีการจัดงานใหญ่นะคะซึ่งทางด้านท่านพาณิชย์จังหวัดยะลานะคะบอกว่าการช่วยเหลือในครั้งนี้ถือว่าเป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้นรอบแรกค่ะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนหลังจากนี้ก็จะมีการจัดสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดหรือว่าสินค้าธงฟ้าใหญ่ค่ะลงมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งค่ะ